ใหญ่ครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณครับนะฮะ ของกระทรวงวัฒนธรรม และทางกรมศิลปากร ที่จัดงานดีๆให้กับ ศิลปินนะครับและผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและภาษาไทยของเรานะครับวันนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ นะครับเพชรในเพลงเนี่ย นะครับถือว่าสุดยอดใครได้รับรางวัลนี้ถือว่าสุดแล้วครับนะฮะของกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
อย่างวันนี้มารับรางวัลด้วย
เรารับรางวัลก็ภูมิใจครับนะฮะ ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้รับรางวัล นะครับเขียนจากความรู้สึกนะครับ นะฮะบทเพลงที่ให้นอตตี้ฟรีดอมได้ร้องก็คือสู้ชีวิต ทุกคนเกิดมาต้องสู้ชีวิตอย่าไปท้อครับนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเดินต่อไปให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเราหรือคนชาวต่างชาติก็ตามแต่ ย่อมมีปัญหาในชีวิต นะทั่วโลกมีปัญหานะครับแต่ทุกคนต้องสู้ไปให้ได้ครับเข้าสู้ชีวิตครับ
อย่างวันนี้มารับด้วยกันเลยคู่เลย
ต้อง
คนแต่งคนร้อง
<laughs> ต้องขอบคุณครับนะฮะ ผมเป็นผู้ประพันธ์สู้ชีวิต นะครับนอตตี้ฟรีดอมจะร้องเพลงสู้ชีวิตเขาได้ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับติดตามกันครับว่าผมเชื่อว่าน็อต ไม่ผิดหวังครับแล้วก็เหมาะสมกับบทเพลงเพลงนี้มากๆ
อ่ะล่าสุดแต่งเพลงให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับ
อ่ะเป็นเพลงอะไรยังไงคะเพลงนี้มันเนื้อหายังไงคะ
เนื้อหาเป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจบทเพลงสู้ชีวิตครับนะฮะที่บอกว่าเกิดมาแล้วอย่าท้อครับปัญหามันต้องเกิดได้ตัวตนกันทุกคนนะครับนะฮะแต่เราถ้าเกิดมีความท้อนะครับ มันก็ไม่เกิด อะไรที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่ดีๆ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสู้ครับ อยู่มันให้ได้นะฮะนะครับ
เพลงนี้แต่งเองเดี๋ยวจะร้องเองด้วย
ครับบทเพลงที่ผมเนี่ยกลับไปจากงานนี้ผมร้องแล้วครับทุกนี้ออกเลยครับ นะฮะมันเหตุการณ์ตอนนี้บ้านเมืองเราวิกฤตนะครับนะฮะประเทศไทยเราวิกฤตนะครับสงสารพี่น้องทหารหาญที่เป็นรั้วของชาติ เป็นรั้วของแผ่นดิน นะครับปกป้องดูแลผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินไทยเป็นขวานทองเล่มเล็กๆแต่ไม่ยอมให้กัดกร่อนแม้แต่นิดตารางนิ้วก็ไม่ได้ เราต้องสู้ครับเราสู้ด้วยความถูกต้องครับชาวโลกรู้ครับว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเป็นยังไงเมืองไทยเป็นยังไงใครรังแกใครก่อนเราไม่ยอมครับ ขวานทองของไทยยังคงอยู่กับไทยแผ่นดินทองของไทยยังคงอยู่ เพลงแผ่นดินทองของไทยผมกับนอตตี้ฟรีดอมจะกลับไปร้องวันนี้และพรุ่งนี้ฟังครับติดตามจากฟรีดอม มิวสิกครับ
เพื่อสถานการณ์ตอนนี้
แต่งเพื่องานตรงนี้เลยครับสถานการณ์ตรงนี้เลยครับ
ใช้เวลานิดเดียวเอง
แต่งชั่วโมงกว่าๆครับ ครับชั่วโมงกว่านะครับนะฮะให้กับทหารหาญให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะฮะ อย่าถอยครับพี่น้องครับทหารหาญอย่าถอยคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับชาวไทยทั้งประเทศครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระบารมีปกเกล้าให้กับพวกชนชาวไทยถือเป็นมิ่งขวัญที่สุดยอดนะฮะเป็นกำลังใจพระองค์ท่านทรงเป็นห่วงห่วงใยเหล่าทหารหาญและพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศครับ
สำหรับอาจารย์มองว่า สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ถ้าตอนนี้นะครับ เราให้ทั้งฝ่าย รัฐบาลของเรา ได้ไปคุยได้ไปเคลียร์ ได้ตกลงกันนะครับนะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินว่า เราอยากให้มันจบ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับนะฮะจริงๆแล้วมันเพียงแค่น้ำผึ้งหยดเดียวเท่านั้นเอง นะครับน้ำผึ้งหยดเดียว นะครับแผ่นดินใครใครก็รักครับนะฮะ ถ้ามันไม่จบเราก็ไม่จบครับ
เราก็พร้อมสู้
อย่างอาจารย์มองว่าตอนนี้ครับก็ถือว่าใครคนไทยใครทำอะไรได้ก็ทำอย่างอาจารย์ถนัดแต่งตรงนี้ก็มือ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้พี่น้องทหารหาดูแลปกป้องแผ่นดินทั้งหมด
ครับ
นะครับทุกอาณาเขตนะครับ คนไทยประชาชนอยู่ข้างหลังก็เป็นฝันและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารหารนะครับเราจะไม่ทิ้งกันครับ แผ่นดินนี้เราคงอยู่ด้วยกันครับเราจะไม่ทิ้งกันในแผ่นดินนี้ครับนะฮะสู้ครับพี่น้องครับ
เพลงนี้เห็นมีอาจารย์ไข่มา
จริงๆแล้วอาจารย์ไข่ต้องมาร้องกับผม อาจารย์ไข่คิวนี่ยังไม่มาจากภูเก็ตเลยก็เลยผมต้องบันทึกกับน็อตตี้ฟรีดอมก่อนเดี๋ยวอาจารย์ไข่มาเสริมทีหลังอีกทีครับนะครับอย่าลืมนะครับแผ่นดินทองของไทยครับของฟรีดอมครับผมก็น็อตตี้ฟรีดอมครับฝากกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศครับขอบคุณครับ